พิธีมอบเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด กีฬาแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ลำพูนเกม โดยมีดรจารุวัฒน์สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ และนายสงศักดิ์ คำดีรุ่งรัตน์ ผู้อำนวยการ กกทภาค ห้า ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี